สวัสดีครับมาพบกับบ่าวสตึกเช่นเคยครับผม วันนี้พามาดูแปลงนาครับ สรุปแล้ว หว่านข้าวครับตรงนี้ เนี่ยกำลังให้รถเขามาไถให้ครับ ไถเข้าบ้างไม่เข้าบ้างครับ เพราะว่าใช้รถเกี่ยวเกี่ยวครับเพราะว่าไถยากหน่อย นี่ครับ นี่ครับ เดี๋ยวพาเดินดูนะครับผม แปลงก็ไม่ใหญ่ครับ เป็นแปลงเป็นล็อกเป็นล็อกครับข้างๆก็ทำข้าวครับ แปลงนาที่เป็นแปลง ทางหมู่บ้านเขาแบ่ง ที่ทำเกษตรกันครับ ว่ามีเขาลอกหนองครับ ก็ให้รถใหญ่เขามาไถให้เขาไม่มาครับเพราะว่ามันแปลงมันเล็กครับ ก็เลย ใช้รถเล็กดีกว่าครับผม สวยกว่ากันด้วยครับ พื้นที่ไม่เสียด้วยครับ นี่ครับ นี่ข้างหลังก็จะเป็นน้ำครับนี่ครับ นี่ครับเขาก็จะเอาเครื่องนี้ครับ สูบน้ำครับ สูบขึ้นมา ใส่บนนี้ ก็ทำนากันครับผมแต่ก่อนก็ปลูกมันครับ มันก็ บางช่วงมันก็ตายบ้างนี้บ้างครับไม่ค่อยผลผลิตไม่ค่อยดีครับผม ก็เลยจะมาหว่าน ข้าวครับ ครับบรรยากาศดีครับผมลม เย็นครับผมมีลม มีอะไรครับผม ครับของเขาก็ แปลงข้างๆครับเนี่ยสวยครับผมเนี่ย สูบน้ำใส่กำลังมาเนี่ยกำลังสวยแล้วเนี่ย อันนี้ของผมก็ยังไม่ได้ทำอะไรเขาเลยก็เพิ่งมาไถครับผมวันแรก ก็ ฝากติดตามด้วยครับว่าจะเป็นยังไงครับไม่รู้ว่าจะได้เกี่ยวหรือเปล่า ฝากด้วยครับมันจะได้เกี่ยวหรือมันจะไม่ได้เกี่ยวมันจะตายก่อนได้เกี่ยว <laughs> ไม่รู้ว่าจะทำเป็นหรือเปล่าครับเนี่ยอันนี้ครั้งแรกครับ ของการทำนาปลังครับผม ครับ ครั้งแรกของการทำนาปรังครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับผม ว่ามันจะออกมาเป็นนาปรังหรือนาไม่ปรังครับ ตัวนี้ก็แต่ก่อนก็ปลูกมันนะครับเนี่ยครับ แล้วตัวนี้ก็หันมาปลูกยูคาแทนครับเนี่ย เป็นที่ของพ่อตาครับ ครับ คลิปนี้เอาเท่านี้นะครับผม ไว้คลิปหน้าครับ เดี๋ยวจะได้ทำยาวๆขึ้นครับ ตรงนี้ก็ทำสั้นๆไปก่อนครับผม ครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ อย่าลืมดูแล้วอย่าลืมกด Subscribe นะครับ จะได้กำลังใจทำคลิปวิดีโอให้ชมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับผม